สวัสดีค่ะ ทุกคนคะเจอกับปูอีกแล้วค่ะ และตอนนี้คุณกำลังรับชม GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ วันนี้นะคะ มาถึงช่วงรีวิวรีวิวอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามีสมาร์ทวอทช์ตัวหนึ่งนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆค่ะ ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า Haylou Haylou Smart Watch รันเนอร์ ค่ะ ด้วยฟังก์ชันของ สมาร์ทวอทช์ นะคะ หลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่ามันเหมาะกับกิจกรรมที่ออกแนว adventure หรือว่าการออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือว่าจะในร่มก็ได้นะคะ แต่ว่าไอ้เจ้า สมาร์ทวอทช์ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะเหมาะกับกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้ว บางทีปูก็เอามาปรับใช้กับการไปแคมปิ้งด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ปูจะมารีวิวไอ้ตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง นอกจากการออกกำลังกาย แล้วก็เพื่อสุขภาพต่างๆแล้วเนี่ย ปูบอกเลยนะคะ เป็นสมาร์ทวอทช์อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายมาก และประสิทธิภาพก็โอเคมากๆด้วยค่ะ
Solo but never alone.
Haylou รันเนอร์ Smart Watch ตัวนี้นะคะ จะถูกบรรจุมาในกล่องอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าจะมีรูปนาฬิกา สำหรับด้านข้างจะบอกชื่อแบรนด์และรุ่นชัดเจนเลยนะคะ ก็คือ Haylou รันเนอร์ ส่วนด้านหลังกล่องนะคะ จะมีรายละเอียดคร่าวๆค่ะ หน้าจอจะแสดงผลแบบ เอช ดี ขนาด หนึ่งจุดห้าสาม นิ้ว โทรผ่านบลูทูธได้ด้วยนะคะ อายุการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยนานถึง สามสิบ วัน และยังมีฟังก์ชันตรวจสุขภาพ สำหรับโหมดออกกำลังกายเนี่ยมีมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โหมดด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านในกล่องกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรให้เราบ้าง ง่ายๆเลยนะคะ เปิดกล่องขึ้นมาก่อนเลย เราจะมาเจอกับตัวเรือนนาฬิกาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่หยิบขึ้นมาจะเป็นแบบนี้เลย สังเกตดูนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะมีปุ่มกดสำหรับฟังก์ชันออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มหมุนที่เป็นเม็ดมะยมเนี่ย รุ่นนี้อัปเกรดใหม่แล้วนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เลื่อนเมนูแล้วก็เปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้แบบง่ายดายมากๆเลยละค่ะ สำหรับสายนาฬิกาที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นแบบถักแบบใหม่ด้วย และที่สำคัญนะคะ ทำจากผ้าไนลอน ที่ทออย่างดีและมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ เวลาใส่เนี่ยจะปรับขนาดให้พอดีกับข้อมือเราได้เลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สายนาฬิกาเนี่ยจะมีรูระบายอากาศที่ช่วยให้ใส่สบาย เหมาะกับการออกกำลังกายด้วยค่ะ และเราก็มาดูกันต่อค่ะว่ามีอะไรมาให้เราอีกนะคะ ของจะอยู่ที่ด้านล่างกล่องนะคะ เปิดเข้าไปแบบนี้เลย เราจะเห็นว่าด้านล่างกล่องเนี่ยจะมีสายชาร์จแบบแม่เหล็กทันสมัยนะคะ แถมมาให้เราด้วย นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นแบบว่าสายชาร์จแบบหัวแม่เหล็กค่ะ แล้วก็ยังมีสายนาฬิกาให้เราอีกหนึ่งชุดนะคะ แกะเข้ามาดูนะคะ นี่จะเป็นสายสีดำแบบนี้ ให้เราเปลี่ยนใช้กับสายที่เป็นไนลอนด้วยค่ะ ชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลย เก๋มากๆด้วยนะคะ และนี่คู่มือค่ะ จะมีคู่มือแถมมาให้เราด้วยนะคะ และคู่มือนี้นะคะ ก็จะมีอยู่แค่สองภาษาก็คือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยค่ะ
GoPuu is my name. Love to travel wide. Just me on my own. Feel the world outside.
ทีนี้เราจะมาดูตัวเรือนกันนะคะ จะมีสติกเกอร์กันรอยเนี่ยปิดมาให้บนหน้าปัดนาฬิกา และเราเนี่ยนะคะ ก็กดไปที่ปุ่มเม็ดมะยมค่ะ เพื่อทำการเปิดเครื่อง และเราก็จะเจอกับการตั้งค่าภาษาของเครื่องก่อนนะคะ ทีนี้ให้เราเลือกภาษาที่เราถนัด แต่ในคลิปนี้นะคะ ปูจะขอเลือกภาษาไทยค่ะ
Mountains call my name, rivers guide my way.
พอเราเลือกภาษาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็น คิว อาร์ Code ให้เราสแกน เพื่อที่ว่าจะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันสำหรับมือถือค่ะ สำหรับคนที่ไม่เคยติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนในนี้ได้เลย แต่ถ้าใครเคยติดตั้งไปแล้วนะคะ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ
Every path tells a story.
เราสามารถโหลดแอปมือถือได้จากทั้ง App Store แล้วก็ Google Play เลยนะคะสำหรับแอปที่ใช้ตัวนี้นะคะ จะชื่อว่า Hello Fun ค่ะ
Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same, in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past, wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely, in the wild I roam, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone As I roam in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone.
พอเราลงแอปพลิเคชันเสร็จแล้ว เราก็กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆของเราแล้วนะคะ หน้าตาแอปที่ได้เนี่ยก็จะประมาณแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่มันก็จะมีรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างสำหรับสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกาย นี่อันนี้ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ก็คือเกี่ยวกับพวกการวิ่ง แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีให้เลือกเยอะมากเลย อ่ะเราจะเข้าไปทำการเชื่อมต่อนะคะ ให้เรากดไปที่ Add Device ตรงนี้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าจะขึ้นรุ่น Smart Watch มาให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ ให้เราเลือกอื่นๆหรือ Other ค่ะ จากนั้นระบบจะขึ้นรุ่น Haylou Runner ขึ้นมา เราก็เลือกให้ตรงรุ่นนะคะ และต้องให้ Smart Watch กับโทรศัพท์เนี่ยอยู่ใกล้กันด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้จับคู่กันหากันเจอค่ะ พอจับคู่เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูขั้นตอนกันจากนั้นเราก็มาตั้งค่าต่างๆในแอปพลิเคชันกันนะคะ อย่างเช่นการพยากรณ์อากาศ หรือว่าจะเป็นการเลือกหน้าปัดรูปแบบนาฬิกา ซึ่งอันเนี้ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลือกรูปแบบที่เราชอบได้เลยค่ะในเรื่องของการชาร์จแบตนะคะ อันนี้จะเป็นการชาร์จแบบแม่เหล็กค่ะ ซึ่งแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีขั้วบวกขั้วลบถูกไหมคะ บางครั้งไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราจะชาร์จแบตเนี่ยแล้วเราวางตัวขั้วแม่เหล็กลงไป เฮ้ย แต่ทำไมมันเกิดการผลักกันออกเนี่ย อันนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เราก็แค่สลับขั้วให้มันหันอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ มันก็จะทำการดูดเข้ามาแล้วค่ะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยมันผลักกันออกใช่ไหมคะมันก็จะไม่ตรงกับปุ่มแบบนี้ อันนี้คือการผลักออก ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่สลับ สลับกันค่ะ สลับไปอีกด้านหนึ่งเท่านี้เอง เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เป็นการชาร์จแบตแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามันดูดกันนะคะ นี่มันก็จะดูดกันติดแน่นด้วยค่ะ
โบกปูคือชี
สำหรับฟังก์ชันต่างๆนะคะ ใน Haylou Smart Watch Runner ตัวนี้นะคะ ก็มีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการออกกำลังกาย สุขภาพ การวัดการเต้นของหัวใจ หรือว่าจะเป็นโหมดพยากรณ์อากาศก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์อากาศแบบเรียลไทม์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงค่ะ ในตัว Smart Watch นะคะ มันจะมีฟังก์ชันให้เราเนี่ยปรับให้ตัว Smart Watch เนี่ยเป็นเหมือนรีโมทอะค่ะ ก็คือว่าจะมีปุ่มให้เราเลือกเพลง หรือว่าจะเปิดจะปิดเพลงนะคะ ที่เราเปิดจากสมาร์ทโฟนได้ทันทีด้วยค่ะ
ค้นหา ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่เหงา เพราะฉันได้คำที่อยู่ไปใน
อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะว่าตัวสายนี่จะเป็นแบบไนลอน แล้วก็ถักทออย่างดีนี่ใส่ง่ายกระชับกับข้อมือแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับเวลาออกกำลังกายว่าจะมีการหลุดร่วงยังไงคือแน่นกระชับข้อมือมาก
และฉันมีวัน
ๆสำหรับเจ้าตัว Haylou Runner Smart Watch ตัวนี้นะคะ ยังมีฟังก์ชันก็คือการแจ้งเตือนข้อความแบบเรียลไทม์ด้วยนะคะ ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ไลน์ หรือว่าข้อความที่มาจากแอปพลิเคชันที่เราตั้งค่าไว้อะค่ะ ตัวเนี้ยจะแจ้งเตือนทันทีเลย
เสียงสะท้อนจากป่าดี บอกเราว่าลุย
แล้วฟังก์ชันที่ปูชอบอีกอย่างนะคะ ก็คือการวัดอัตราการนอนหลับของเราอะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาจะเก็บสถิติให้เรารู้เลยอะค่ะ ว่าเรานอนปริมาณการนอนของเราอะมันเพียงพอไหมนะคะ อันเนี้ยดีมากๆเลยอะปูอะชอบมากเลย
ในป่า
และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ถ้าไม่พูดถึงคงไม่ได้แน่นอน ก็คือเรื่องการโทรเข้าโทรออกนะคะ เจ้าตัว Smart Watch Haylou Runner ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะรับสายโทรเข้า หรือว่าจะกดโทรออกจากตัว Smart Watch ได้เลยค่ะ เจ๋งสุดๆไปเลย และเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ เจ้าตัว Smart Watch อันนี้กันน้ำได้ค่ะ กันน้ำได้ถึง ไอ พี หกสิบแปด เลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะ สายสปอร์ตนะคะ แสดงความยินดีด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัว Haylou รันเนอร์ ตรงนี้นะคะ มีโหมดการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬากลางแจ้ง กีฬาในร่ม การขี่จักรยาน หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำ หรือว่าการซิทอัพ ขี่ม้ายิงธนู คือแบบมีหมดเลยนะคะ แม้แต่การแข่งชักเขย่อและฮูลาฮูปก็มีด้วยนะคะ สะใจแน่นอนค่ะ สำหรับสายสปอร์ต
GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same, in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past.
คะ ฟังแล้วดูแล้วชอบไหมคะ กับเจ้าตัว Haylou รันเนอร์ รุ่นนี้บอกเลยนะคะ มันจะเป็นสมาร์ทวอทช์อีกหนึ่งในใจของปูเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปูด้วยสำหรับลิงก์ของไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ปูจะทิ้งไว้ให้ในช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะคะ ไปตามหากันได้เลยค่ะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง GoPuu ด้วยค่ะ และเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ
GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past, wandering with Freedom's here at last. Alone is not alone. Love to travel wide. Just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn.